ตอนนี้เราน่าจะมา ถึงน่าจะท้ายที่สุดแล้วนะ เพราะว่า ติมเนี่ยก็เหมือนจะได้มีด ของเนนที่ให้มานะ ที่อยู่บนตู้เนาะ แต่ว่า มีเรื่องจะสารภาพอยู่เรื่องหนึ่ง คือ ตอนที่เราสู้กับ ผีนักศึกษา ที่มันขังเราอยู่ในห้องอะ คือผมลืมอัด <laughs> ลืมอัดไปก็ตั้งแบบเข้ามาในบ้านแล้ว คือสู้ชนะละ แล้วเราก็เข้าไปในบ้านเพื่อไปเอามีด แล้ว คือ ลืมอัด มาดูลืมอัด <laughs> ก็ขอโทษจริงๆนะ แต่ว่า ตอนสู้กับผีนักศึกษา ผมดับไฟไปแค่ห้าดวงเอง มันมีเทียนใช่ไหมล่ะ มันมีเทียนแล้วให้พรมน้ำมนต์เข้าไป เพราะนั้นผมใช้5อัน แล้วคือซอยอย่างเดียวเลยอ่ะ คือไฟดับก็ไม่หยุดซอย <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ เอาแล้วสรุปกูมาทางไหนวะ โอ้ my god ลองตรงไปดิ อ๋อ คือข้างหน้าข้างหลังก็เปิดได้นะ เอาเป็นว่า เราลองไปข้างหน้าดู โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ชัดขนาดนี้ มาเป็นตัวเลยรอบนี้มาเป็นตัว อ๋อ ไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นหน้าต่าง เปิดไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราถือเทียนกับมีด ดูจาก เทียนแล้ว โอ้โห เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ความสว่างนี่ เต็ม10ให้2 <laughs> ไฟเป็นแมวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เปิดไฟได้ไหมล่ะ โอ้โห ไฟนี่ยังยุคเก่าอ่ะ เมื่อกี้มาเป็นตัวเลย โอ้โอ้ น้ำมันกระแพง โอ้ไฟอีกแล้วเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย มีประตูตรงนี้นะ เปิดได้ปะไอ้เชี่ย เอ้ย ประตูมึงกวนตีนกูปะเนี่ย ดูมันดี เปิดได้ปะ มันเปิดไม่ได้นะ เปิดไม่ได้ โอเคนะ โอ้โห มีตู้ มีละออง โอ้โห มาเป็นตัวเลย ไอ้คนถือเทียนก็สั่นด้วย โอ้ย หนักกว่าทางเมื่อกี้เยอะเลย มีทางไปทางซ้ายนะ แล้วก็ตรงไป เอาเป็นว่าเรา มันล้มอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อมันมีทางซ้ายไปด้วยอ่ะ เข้าไปปะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทางหลักก่อน อุ้ยไฟ ไม่ไฟเทียนนี่คือแบบ โคตรกากเลย อ๋อโอเคนะ เปิดได้ไหมล่ะ แต่ ไม่ได้ แต่มีประตูตรงนี้ให้เปิดเอาเป็นว่าเราไปเช็คตรงนั้นก่อน ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้นะ โอ้วรรณกรรมวันสงกรานต์ กูไม่กล้าเข้าไปเลยเชี่ยทำไมมันทำมันแคบจังวะ ผมเชื่อว่า เป็นเราทุกคนเราก็คงไม่หาเรื่องใส่ตัวนะ <laughs> เอาเป็นว่ามันให้เรามาทางนี้เราก็มาทางนี้เถอะ <laughs> ทางมันแคบชิบหายมันหนีไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยเปิดไม่ได้กูสวยชิบหายเลย ความสวยบังเกิดแล้ว มันให้เราไปที่แคบๆตรงนั้นวิ่งได้ไหมวะวิ่งไม่ได้ โอ้โหกูจะเจออะไรไหมเนี่ย อุ้ยเชี่ยไม่เงียบชิบเป่งเลย โอ้ย โอ้โห รอยแยก นี่กูมาโผล่ตรงไหนเนี่ย ไปได้ปะไม่ได้ โอ้โห ฝนมันจะตก มาตกอะไรตอนนี้เนี่ยพัดลมไอ้ ตึกตั้งซะสูงเลยนะ โอ้โหส่งเสริมความเป็นไทยสุดๆ เฮ้ย มึงเอาดีๆนะ โอ้ my โอ้โห กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไอติม โอ้ย มาเป็นหัวเลย อีกแล้วทางเฮี้ยนี่อีกแล้ว กูไม่เข้าได้ไหม <gasps> โอ้โห ลำสวยจังเลยอ่ะโอ้โห งามหยดย้อย โอ้โหดับด้วยมึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไง ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะออกมานะ เฮ้ยเฮ้ยกูร้อนมาแล้ว ไอ้เหี้ยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีกูไม่รู้จะว่าระแวงไหนน้องมึงแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะโอ้โหเนาะ ใครเอามาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย เปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้ โอ้โห ทำไมต้องพันสายสิญจน์สีแดงด้วย ไม่เข้าใจเลย ตรงนี้เปิดได้ มึงอย่าปิดนะ ทำไมที่ซอกแซกมันเยอะจังเลยอุ้ยเยี่ยมตกใจหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย กูไม่เห็นด้วย อย่าออกมานะ กูแค่มาตามหาเมียเมียกูไม่รู้อยู่ไหน กูมาอยู่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ย เรามาที่เดิมปะเนี่ย เรามาที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ยเรามาที่เดิม อ๋อนี่ไงเรามาที่เดิมไง เฮ้ย รอบนี้ไปไม่ได้ ทำไมไม้มันมากั้นอ่ะ มึงจะเอากูมาทำอะไร รอบนี้แม่งผี นางรำอ้าวอย่าบอกนะประตูนี้เปิดได้อ่ะ What the hell โอ้โหแม่งถือเทียนไปด้วยสั่นไปด้วย เครื่องดนตรีไทย โอ้โห ครบเลยนะ ครบเลย โอ้ my god เอากูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าว ขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้น โอ้โอ้ตรงนี้เปิดได้ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร ขอห้องต่อไปไฟสว่างสว่างแบบนี้ได้ไหม โอ้แม่งทางโคตรแคบเลย มึนอีกแล้วกูเอา ไป จ้าจ้า เฮ้ย โอ้โห เอากูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฟันก็กดฟันไม่ได้ เย็ดแมม อย่าเล่นอะไรกับกูนะ กูแค่มาตามหาเมีย โอ้โห เมื่อก่อนมันตั้งไม่ใช่หรอ ทำไมมันนอนอย่างนี้ โอ้ยเหี้ย อย่าบอกนะว่ากูต้องไปทางนี้ หรือเปล่า หรือเปล่า ยังไง ยังไงเนี่ยมันมีทางขึ้นอ่ะ โอ้ my god ซ้ายเปิดไม่ได้ ขวาก็เปิดไม่ได้ เอาเป็นว่าโอ้ <laughs> มันตามเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรแป๊บแป๊บ ไปแล้วไปแล้วแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย กูแค่มาตามหาเมียรอบนี้มึง รอบแรกมึงเอา ผีนักศึกษารอบนี้มึง เอาอะไรมาให้กูเนี่ย เฮียมันกลับหลังเลยรอบนี้ เฮ้ยมึงยังไงเนี่ย ทำไมมึงกลับหลังอย่างนั้นน่ะ กูแค่มาตามหาเมีย ใช่ไหมล่ะ มึงคิดเหมือนกูไหม ห้องนี้เปิดได้ปะไม่ได้โอ้ ยังไงเนี่ย เฮ้ยอุ้ย อ๋อ ยังไงอะ มึงยังไง ยังไงอะ อ้าวเปลี่ยนห้อง อุ้ย ยังไงอะ งง โอ้โห อะไรเนี่ยอุ้ย โอ้ my god มาเป็นตัวเลยเอ้ยผมขยับตัวไม่ได้
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้าเจนเหรอ โอ้ยอีดอกมันชี้หน้ากู
ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้าไปอีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
ออกไปห่างๆเลย แทงเลยแทงก่อนแทงก่อนมึงแทงก่อนมึงอย่าเพิ่งไปเดินมา มึงแทงก่อนแทง
บอกให้ออกไป
เออแทงมึงบังให้กูบังคับดิมึงให้กูโอ้โจโจโอ้ยโอ้โหตานี่คือแบบโอ้ยล่วงไปหนึ่ง โอ้ย เมียกู เมียกูโดนลากไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ จบ part แรก เมียเราเข้าไปปัวพันอะไร คือทั้งผีนักศึกษาผีนางรำ คือเข้าไปปัวพันอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจงงอ่ะ ก็จบแบบงงๆนะแล้วก็มีแบบ ปริศนาอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้ไขกระจ่าง โอ้โห ทั้งเรื่องผีนักศึกษามาเกี่ยวข้องกับเราได้ยังไง แล้วทำไมเราต้องโดนผีนักศึกษาไล่ล่า รวมถึงคนที่ผูกคอตายคืออะไร คิดว่าคนที่ผูกคอตายเป็นเชนหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจอะไรเลยแล้วก็ เจนที่เอามีดไปเมื่อกี้นึกว่าติมนะ นึกว่าติม คือมาตามหาเมีย สุดท้ายคือเป็นเจนแล้วก็ โดนผีนางรำเล่น ไอติมสรุปคือมึงไม่ได้ตามหาเมียแล้วที่มันแสงวาร์ปนั่นมันคืออะไร โอ้ปวดหัว เอาเป็นว่า จบแค่นี้ครับทุกคน เดี๋ยวรอชม part 2ต่อว่าลุยแน่นอนเพราะงงๆมาก คือคนเรามันสงสัยอะ แล้วมันก็ต้องหา ข้อ เพื่อแบบ มาแก้ความสงสัยเราอะ โอเคเจอกัน